เพื่อนๆดูเราไม่ได้เตรียมถุงมาละดีนะหน้ารถเรามีถุงดำอยู่ กำลังขึ้นเลยค่ะ เนี่ยจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวชุดวันนี้เราต้องถอดซักหมดเลยนะเนี่ย <laughs> เราไม่คิดว่าเขาจะโตขนาดนี้เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบอร่อยเลยค่ะเห็ดเนี่ย เพื่อนๆดูโอ้ย ดูค่ะ ตายแล้วค่ะ ออกเยอะมากเลย ถ้าไม่มีใครสังเกตจะไม่เห็นนะคะเห็ดตัวนี้ เพราะว่าเขาสีดำค่ะ ดำกับธรรมชาติไปเลย ความอร่อยนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ5 ดาวค่ะ แต่เราไม่เอาไปหน้าเล็กมาก ก็เดี๋ยวคงมีคนอื่นมาเก็บอะค่ะ เพื่อนดู เราเกือบไม่ได้แวะนะนี่ เขาจะกรอบมากเลยนะคะเนี่ยเห็ดเนี่ยเอาไปยำก็อร่อยค่ะ ผัดขิงก็อร่อยค่ะ เพื่อนค่ะ เราว่าเราต้องเหยียบมั่งแน่ๆเลย โอ้ยมันเยอะค่ะมันเยอะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยตายตายตายนี่คือความแห้งแล้งนะคะยังไม่โตเดี๋ยวมาดูอันนี้ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ย งานงอกที่บ้านเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ งอกแน่นอน นี่จ้ะ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ จะทำยังไงดีเยอะเหลือเกิน เนี่ยรอฝนค่ะถ้าฝนไม่ตกนี่เขาแห้งหมดเลยนะคะ อุ้ยกำลังขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแต่ดอกที่มันพอเต็มมือหน่อยเนาะ นี่จ้ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ บางทีเราอาจจะ เหยียบไปบ้างนะ ดูค่ะ สุดยอดเลย เพื่อนคะอุ้ย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอนะคะเนี่ย เขาจะกรอบมากเลยอ่ะ นี่จ้ะ เขากลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย กล้องอาจจะสั่นไหวบ้างนะคะเพื่อนๆเราไม่กล้ากรีดแรงค่ะ เนี่ยเล็กๆเยอะแยะเลยค่ะ เราก็กลัวเหยียบเขาเหมือนกันอู้ เยอะมากเลยเล็กๆอะค่ะ จ้ะ ดูจ้ะ นี่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้โตแล้วค่ะ แบบนี้โตแล้ว โอ้ย ใบบงใบไม้กลับไปบ้านด้วยเด้อตายต้องขออภัยจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย เตรียมมีน้ำถุงอยู่หน้ารถพอดี เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยหลายท่านสงสัยอยู่นะว่าอร่อย5ดาวคืออะไรก็คือความอร่อยที่เขาให้คะแนนเต็มมาค่ะ นี่ค่ะยังเล็กอยู่เลย เนี่ยเล็กอยู่เลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวดูต่อนะนี่ก็มีค่ะแต่ว่าเล็กเดี๋ยวเราเอาแต่อันใหญ่ๆกันนะ จ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันแห้งอะค่ะตอนนี้ดูแล้วต้องการน้ำมันจะเด้งดึงมากเลยเห็ดเนี่ยอร่อย แห้งค่ะแห้ง นี่ก็มีค่ะแต่ว่าเล็กเดี๋ยวเราเอาแต่อันใหญ่ๆกันนะ จ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันแห้งอะค่ะตอนนี้ดูแล้วต้องการน้ำ มันจะเด้งดึงมากเลยเห็ดเนี่ยอร่อย แห้งค่ะแห้ง